EPP แจกทองเป็นล้านทั่วไทย ยิ่งส่งยิ่งได้ ยิ่งใช้ยิ่งรวย
อิจฉาตาร้อนทองทองทองนะครับคุณผู้ชมครับอิจฉาจริงๆเลยแค่ถุงเปล่าบรรจุภัณฑ์ของ EPP ชนิดใดขนาดใดก็ได้นะครับมีโอกาสลุ้นรับทองคำนะครับโอ้โหง่ายนิดเดียวทำยังไงล่ะครับไปดูกติกาเลยฮะกติกาง่ายๆครับเพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์พร้อมชื่อร้านค้าที่คุณซื้อลงบนถุงเปล่าของบรรจุภัณฑ์ EPP ชนิดใดขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ตู้ปน52ปนจเซ็นทรัลซิตี้บางนากรุงเทพ10264หมดเขตส่งชิ้นส่วน16กันยายนศกนี้ง่ายไหมล่ะครับอิจฉา double เข้าไปนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ลุ้นทองคำทั้งผู้ซื้อบรรจุภัณฑ์แล้วก็ผู้ขายหรือว่าร้านค้าด้วยนะครับรางวัลเราแจกทุกสัปดาห์เลยนะครับสร้อยคอทองคำหนัก50สตางค์นะครับ4รางวัลและทุกสิ้นเดือนนะครับลุ้นเพิ่มสร้อยคอทองคำหนัก1บาทอีก8รางวัลเท่านั้นยังไม่พอนะครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับลุ้นรางวัลใหญ่สร้อยคอทองคำนะครับหนัก20บาท1รางวัลและสร้อยคอทองคำหนัก10บาทอีก3รางวัลรวมถึงสร้อยคอทองคำหนัก2บาทอีก15รางวัลยิ่งใช้ยิ่งส่งยิ่งได้ยิ่งรวยกับแคมเปญนี้ครับ EPP แจกทองเป็นล้านทั่วไทยยิ่งส่งยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งรวย
สนับสนุนโดย EPP แจกทองเป็นล้านทั่วไทย ยิ่งส่งยิ่งได้ ยิ่งใช้ยิ่งรวย
สวัสดีครับ
สวัสดีมาก
ช่วงนี้ครับ3ฮาพาไปชิมนะครับวันนี้ผมเพื่อนคีเพื่อนดาวเนี่ยพามาที่ร้านนี้เลยรัชน์ขนมจีน4ภาคว่าแต่ว่าขนมจีน4ภาคพูดได้ไหม4ภาค
ใช่ต้องพูดได้ไม่ใช่คุณมาทำขังไก่4ขังไก่5ไม่ได้
ขังไก่4ขังไก่5คือ
สุ่ม4สุ่ม5
โอ้ ภาคเหนือ
เหนือเจ้า
เห็นไหมภาคกลาง
กลางเลย
อีสาน
อีสานเจ้า
ภาคใต้
ใต้ครับ
โอ้โหพูดได้4ภาคเลย ก็นึกว่าพูดได้แหม
ช่วง3ฮาพาไปชิม
สนับสนุนโดยถ้วย EPP Air Pack ใส่ร้อนได้ไม่ร้อนมือใส่เย็นได้ไม่เย็นมือสวัสดีครับน้องแคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมปวดหัวกับสองคนนี้มากแหมบอกสี่ภาคนี่ภาคหนังอันนี้ก็ภาคเหนือภาคอีสานตกลงขนมจีนสี่ภาคเรามียังไงฮะ
ก็จะมีภาคซาวแท็กครับอีกภาคหนึ่งเพิ่มขึ้นมา
ขอบคุณมากครับ
<laughs> อันนี้มันก็จะเป็นแป้งเปล่าๆนะครับที่เราตีเข้าไว้แล้วเราก็จะมาผสมสมุนไพรอันนี้ทำจากแป้งข้าวเหนียวผสมกับแป้งข้าวเจ้า
อันนี้
เขาบอกว่าที่เนี่ยขนมจีนเนี่ยปลานี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับปลาตะโกกนะครับ
อ๋อ
อ๋อปลาตะตุกเป็นจะ
มันจะ อีกครั้งครับปลาอะไรครับ
<laughs> ปลาตะโกกครับ
ปลาตะโกก
ที่หน้าข้างหน้าเป็นไอ ชั้นล่างเป็นพวกเผือกข้างบน
โทษอันนั้นตะโก้จะบ้าแล้วแล้วทีนี้ เขาบอกสี่ภาคเนี่ย มีน้ำยากี่แบบ
เริ่มจากภาคกลางเลยนะครับจะมีน้ำยากะทิเขียวหวานเขียวหวานเราก็จะมี3อย่างมีไก่เนื้อลูกชิ้นปลากายให้ลูกค้าเลือกแล้วก็เป็นน้ำพริกน้ำพริกจะเป็นน้ำพริกกุ้งสดนะครับส่วนภาคอีสานก็จะเป็นน้ำยาป่าแล้วก็ภาคเหนือก็ของเราจะมีน้ำเงี้ยวภาคใต้จะมีไตปลากับน้ำยาปักใต้ขนมจีนโบราณเราก็เลือกมาเป็นซาวน้ำนะครับที่นี่นะครับก็จะมีขนมจีนมีน้ำกะทิราดมีสับปะรดมีกุ้งแห้งป่นมีขิงมีกระเทียม
ครับ ชุดเท่าไหร่ฮะชุดเท่าไหร่
ชุดละถ้วยหนึ่งอะครับ20 บาท 20 บาท
อ๋อถ้าผมจะกินแกงเขียวหวานไก่ก็หนึ่งถ้วย20 บาท
ใช่ 20 บาท
ไปกินน้ำเงี้ยว
20 บาท
20 บาทแล้วขนมจีนอ่ะ
20 บาท
ขนมจีนก็ตะกร้าหนึ่ง 20 บาทมี6จับ
มันแพงตรงไหนพี่
แต่ว่าก่อนจะกินเนี่ยเดี๋ยวให้คุณสองคนลองบีบเส้นกันหน่อยไหม
เลยดีกว่า อ๋อดี
นี่ตรงนี้สะบักอยู่ตรงนี้สะบักอยู่ตรงนี้สะบักอยู่ตรงนี้ถูกเฮ้ย
อย่างนี้เลยครับคล้ายๆ
บ้าไงนี่บีบเส้นสดอัญชันเอาแป้งเทลงไปก่อน
แล้วก็เอาลูกบีบวางก่อนใช่เดี๋ยวเรา
อ๋อลูกบีบวาง อ๋อตามนี้ตามนี้ตามนี้
ไปที่เครื่องเลยครับ
อันนี้เกียร์รถเมล์สาย8นะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับคุณปื๊ด
ให้เส้นมันได้ที่ก่อน
นี่ขึ้นไปแล้วสีม่วงเลยนี่ดูนี่เกี่ยว
ก็เกี่ยว ขึ้นมาก่อน
ขึ้นมา
แล้วก็พันรอบนิ้วตัวเอง
นี่เห็นไหม
แล้วก็ดึงออก
อ๋อหนึ่งจับอย่างงี้อ๋อ
แล้วก็วางงี้ หนึ่ง
นี่สองจับ
นี
นี่่ผมเตรียมจานพลาสติกจาก EPP มาด้วยกินแล้วทิ้งเลยไม่ต้องล้างหน้าด้านของคุณคี
ด้านหน้า
ด้านหน้าครับผม
เนี่ยเป็นขนมจีนซาวน้ำนี่ที่เขาบอกขนมจีนโบราณนี่ทางนี้ก็มีน้ำยามีน้ำพริกมีน้ำยาป่าแกงเขียวหวานเลือกตามใจชอบทุกถ้วย20
yes อ๋ออันนี้ไม่ได้พี่
เย้เสร็จ ทำไมครับ
ตั้งผิดฮะนี่ตรงนี้ฮะ
ทำไมฮะ
ช้อนกลางนะครับ
มาลุยเลยดีกว่า
ครับผม
อ่ะกินไป
เลยดีกว่าไหมครับ
ครับผมเนี่ยรอตั้งนานแล้วครับ
อ่ะไตปลานี่ไตปลา
ครับใครที่ไม่มีรถนี่นั่งแท็กซี่มาแล้วก็ชวนแท็กซี่มานั่งกินกันด้วยได้เลย
ทำไมอ่ะ
ได้ไม่ต้องเสียค่ารถนะ
อ๋อดีนะพี่อร่อยมากคุณผู้ชมแวะมาชิมได้เลยนะครับที่รัชขนมจีนบีบเส้นสดอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงซอยวัดผาสุกมณีจักรนะครับพอเราขับรถไปวัดอยู่ทางซ้ายมือพอพ้นวัดก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยตรงมา300 เมตรจะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือครับชื่อร้านรัชน์ขนมจีนครับ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ทางรายการมอบให้1ชุดนะครับแล้วก็มีถ้วย
ครับ
EPP GPPS 1 ชุดตรงนี้มี
ขอบคุณครับ
2 แผ่นป้ายนะครับป้ายที่ 1 เป็น EPP Food Liner ชามสะอาดครับป้ายที่ 2 เป็น EPP ถ้วย Air Pack นะครับเลือกดีๆครับจะมีคนหนึ่งโดนจ่ายตังค์
เบอร์2ครับ
เบอร์2โอ้โหอยากให้ดาวโดน 1 2 3 โดนไม่โดนโดนไม่โดนโดนไม่โดนโดนจ่ายตังค์ครับ <laughs> มื้อนี้คุณคีไม่ต้องจ่ายนะครับไม่โดนนะฮะเดี๋ยวเชิญคิดเงินเลยนะฮะ
ผมจ่ายอ่ะเท่าไหร่นะครับ
ครับทั้งหมด 1,080 บาทครับ
1,080
ใช่ครับ20 40แล้วครับพี่ช่วยจ่ายไวๆหน่อยครับ
ไม่ต้องรีบก็ได้ผมอยากให้ตังค์อยู่กับผมนานๆหน่อย
อ๋อแล้วครับอย่างนั้นค่อยๆครับ
80 60อร่อยนะแต่อร่อย
ครับ
กินไปจานเดียวเอง 1,080
ร่วมสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย
วันนี้นะครับตามความหอมของน้ำซุปพะโล้มาที่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลยนะครับนอกจากก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วมีเอกลักษณ์ภาชนะที่ใส่ด้วยสวัสดีครับพี่เงา
สวัสดีค่ะ
เขาบอกที่นี่ไม่ใช้ชาม
ใช้กะละมังค่ะ
อ๋อสโลแกนว่า
ชามเดียวท้องแตกค่ะ
นี่ไงความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังอยู่ตรงไหนครับ
ก็เป็ดเนื้อนุ่มนะคะ ต้มในน้ำพะโล้ที่หอมกลมกล่อม ทีเด็ดของร้านเลยค่ะ ที่เลือกใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปรสพะโล้มาปรุง เพราะให้รสชาติอร่อยกลมกล่อมหอมเครื่องพะโล้มาแต่ไกล ต้มทีนึงได้ปริมาณมากแถมประหยัดเวลาด้วยค่ะ
เอาละครับพอปาเป้ารับโชคกับฟ้าไทยเอาค่าก๋วยเตี๋ยวคืนนะครับถ้าปาได้ 1,000 รับพร้อมผลิตภัณฑ์นะครับถ้าปาได้ฟ้าไทยรับผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับ 1,000 1,000 1,000 1,000 นะครับเอาวันนี้ปาได้นะครับรับไปเลย 1,000 บาทจากฟ้าไทยนะครับถ้าเกิดอยากมาชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังแล้วก็มาได้เลยอยู่ที่ไหนครับ
อยู่รามอินทราซอย 5 ค่ะ เข้ามาในซอย 800 เมตร อยู่ขวามือค่ะ
นี่ข้างๆนะครับก็เป็นเพื่อนเดรัจฉานนะครับเป็นสวนสัตว์เล็กๆเข้าชมฟรีนะครับมาบริจาคอาหารสัตว์สมทบทุนกันได้นะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับมอบไปทางร้านเอาไว้ขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับ
สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด